สวัสดีครับผมพบกับรายการ Spear Studio นะครับผมอ่าโอเคครับก็ <laughs> แบบชื่อช่องรายการเล็กน้อยครับอ่าวันนี้ก็มาเล่น Minecraft วันพีชนะครับหรือ Minecraft ไมมาโนมินั่นเองครับผมอ่าก็คุณก็จะสังเกตครับว่า map มันไม่เหมือนเดิมนะก็คือผมครับได้ลงวิดีโอใหม่มาครับแล้วก็นะผมได้ล้างเครื่องนะครับ map เก่าก็เลยหายครับผมอ่า ผมก็เลยมาสร้าง map ใหม่เล่นเลยและละกันนะผมแล้วถามว่าทำไม map มันไม่มันไม่เหมือนเดิมครับผมก็คือ ผมเปลี่ยนเวอร์ชันมาครับอ่าเป็นเวอร์ชันที่มันไม่ bug ครับผมนี่ครับเรื่องเนี้ยครับ อ่าคือมันไม่ bug นั่นแหละครับผมผมแล้วผมก็ได้เล่นเหมือนเดิมครับผมก็เป็นก็คือผมยังเป็น private แล้วก็เป็น human เหมือนเดิมนะโอเค อ่าแล้วผมก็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 อะไรอ่ะคือคือว่าเนี่ยครับของพวกนี้ครับผมเกิดตรงประมาณเอ้ยคือถามว่าของพวกนี้หามาจากไหนครับผมคือผมเกิดตรงประมาณนู้นครับมันเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นั่นเองนะครับผมอ่าแล้วคือผมเกิดด้านนู้นแหละนะครับผมก็เลยเดินมาเรื่อยๆตามทางก็ได้ขโมยพวกผลผลผลิตอะไรมานะครับผมเงียบแล้วพวกเนื้อวัวก็คือผมเดินมาตามทางใช่ไหมเออผมได้ฆ่าวัวอะไรตามทางมาเรื่อยๆผมตัวมีเยอะขนาดนี้นะอ่าก็ก็เผาเลยแล้วกันนะครับนี่ครับโคก็คือผมเดินตามเอ้ยเดินมาตามทางผมก็ขุดแร่อะไรไปงุ้งงิกนะครับผมอ่าก็ประมาณนั้นครับผมนี่ก็ผมก็ทำฟาร์มอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับนี่เป็นฟาร์มแครอทนะครับผม โอเคเอาเป็นว่า part นี้ผมผมจะมาทำการลงเหมืองกันเลยแล้วกันนะครับ บอกเลยครับไม่ไม่ได้ทองนี่วันนี้ไม่หยุดเล่นครับ ต้องการทองมากครับผมโอเคครับเห็น map ตรงนู้นไหมครับก็คือตรงนู้นครับมันจะมีเรืออยู่ครับผมประมาณห้าลำครับโอ้โหเว้ยสุดยอดเลยทีเดียวนะผม อ่ะโอเคว่าผมลงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับโอเค ก็ part นี้ก็ก็ก็ขุดเหมืองกันแหละครับเออซึ่งของใน part ที่แล้วก็คือผมหามาเลยนะก็คือผมสร้างใหม่ๆนั่นเองนะผมพวกแบบของกระบอง smoker เงี้ยก็ของผมก็หายไปเลยนะเออ <laughs> ก็ก็ก็ไม่เป็นไรครับก็มาหาของใหม่ได้ครับผมคือผมก็ไม่ได้ไปอะไรมากมายเลยนะครับโอเค นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมก็ขุดเหมืองกันลงไปเลยนะครับ ชิบชิบขุดเหมืองขุดเหมืองขุดเหมืองกันนะครับผมอ่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมครับถอดโอ้มีคออยู่นะครับสามสิบสองอันนับเยอะนะครับผม เยอะปะวะก็คือผมก็ขุดเหมืองมาแล้วครับนะขุดไปรอบแรกรอบเอ้ยรอบหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้แลกอะไรมากมายมากมายนะครับผมโอเค ความจริงผมกะจะอยู่แถวบ้าน เอ็น พี ซี นะแต่ว่ามันมันไม่ติดทะเลอ่ะเออ เลยเลยต้องย้ายมาอยู่แถวนี้นะครับผม ซึ่งเหมือนมันจะมืดเอ้ยถือฐานแป๊บนึงครับ อ่าวาง cobblestone ไปก่อนนะโอเคแล้วก็ปักทอดไปเย่ นะครับโอเคเมื่อเหมือนมันจะเริ่มมืดแล้วหรือเปล่าครับอืมนะครับเอาเป็นว่าเรานอนนอน save กันก่อนนะละกันนะครับผมจิบจิบจิบยังไม่มืดอีก ยืนบนท้องฟ้า ทุยไม่ใช่ครับผมอ่ะ โอเคครับแล้วก็มองเอ้ยเดี๋ยวผมปักทอดใกล้แปลงผักก่อนครับเพื่อมันตัวเร็วขึ้นกว่านี้นะ อ่า อืมเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอานี้มาก่อน เป็นเป็นเป็นอะไรนะ เป็นถังน้ำอ่านี่ไง โอเคครับผมก็เอาถังน้ำมานะโอเคแล้วก็วางอย่างนี้ครับ แตกน้ำก่อน ชิปชิปทำไมมัน อ่ะไม่พังครับโอเค <laughs> นะผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ ชิปชิปชิป ชิปอ่ะแล้วก็ขุดหินออกมาชิปชิปเอ้าลงไปขุดแครอทตัวเองอีกนะครับผมโอ้ บ้าเอ้ยเอ้าน้ำหายเวรกรรมเอ้า <laughs> โอเคครับแล้วก็ผมก็จะทำการปัก ปักปักทอสนะครับผมให้ไม่ผักโตเร็วนี่เองนะครับผมหรือง่ายๆก็ทำให้ผักโตในตอนคืนด้วยนั่นแหละครับอ่าแล้วก็ ปลูกแครอทคืนคืนไปก่อนนะครับผมชิปอ้าวโอเคนะครับอือฮึอ่าผมก็นอนนะครับ ไม่มีอะไรมากครับก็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 นอนแหละครับเอ้ยเดี๋ยวผมเอาถังไปด้วยกับตอนเหมือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออถ้าเราจะกระโดดเราก็มีถังครับสำรองไว้นั่นแหละนะครับผมโอเคเรา ผมนอนเลยแล้วกันนะครับ โอเค เออนอนนอนอ้าวทำไมนอนช้าจังเลยเนี่ยโอเคครับผมก็เดี๋ยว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  อ่าปักทอรอบๆดีกว่าครับมันมันมืดแหละนะครับแต่ซอมบี้เกิดบนบ้านทำไงเออ creeper เกิดอะไรเงี้ยระเบิดกล่องทิ้งของหายหมดจบกันชีวิตนี้นะครับโอเค อ่าน่าน่าจะสว่างพอนะโอเคครับผม อ๋อ นี่ไงนี่ก็แอปเปิลนะราชการตัดต้นไม้ครับผม เอ้ยผมเออพูดถึงไม้ผมลืมเอาไม้มาเว้ยอ่าโอเคผมเอาไม้ลงมาก่อนนะครับไม้ไม้ไม้เอ้ยเอานมปังมาด้วย นะครับแล้วก็ไม้โอเคเดี๋ยวเอามาสักครึ่งนึงแล้วกันเดี๋ยวมันหายนะครับอ่าฮะ ขุดกันไปต่อนะขุดกันไปต่ออือชึบอือชึบ อ่ะเดี๋ยวผมขุดบ้านก่อนดีกว่าเอาแบบ เรียกว่าบ้านดีไหมเอ้ยเดี๋ยวผมสร้างบ้านด้านบนดีกว่าเอาเป็นว่าผมสร้างบ้านแล้วกันนะครับคลิปนี้ไอ้ซีรีส์นี้ <laughs> ปกติไม่ค่อยไม่เอ้ยปกติไม่ค่อยจะสร้างบ้านอยู่แล้วนะเออคิดอะไรไม่รู้อยากสร้างบ้านนะครับผมอ่าโอเค นะครับ โอ้โหเดี๋ยวคุณได้รู้ครับ <laughs> ได้รู้อะไรได้รู้เรื่องความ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 กลางของผมนะในการสร้างบ้านนะผมผมสร้างบ้านไม่สวยอะผมเลยไม่ค่อยจะชอบเอ้ยผมเลยไม่ค่อยชอบสร้างบ้านสักเท่าไหร่นะครับ โอเค ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวจะมันมืดมันมืดไหมเนี่ย ผมปรับแสงไงวะ อ่า video setting โอเคปรับแสงก่อนนะครับชืบอ่ะ สว่างขึ้นมาทันตาเห็นนะครับชึบ แล้วก็ขุดฐานกันไปก่อนนะผมนี่ก็ฐานสำคัญนะช่วงแรกๆครับช่วงหลังก็ยังยังสำคัญอยู่นะแต่ว่า <laughs> เครียดเครียดขุดนี่นะครับผมโอเคแล้วก็ขุดกันไปต่อนะครับ เอ้ยผมขุดบล็อกเดียวดีกว่าวะนะขี้เกียจนะครับไม่ใช่อะไรมากมาย มาสารมันระบืนสปืนเลนสปริงเลกูสมูนเลเมียนนะครับผมพูดอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะโอเค ก็ขุดเหมือนกันลงไปต่อเลยในงานนะครับผมชื่อปักทอสปักทอสอ่าถ้าวันนี้ผมบอกเลยถ้าผมถ้าวันนี้ผมไม่ได้ทองผมไม่เลิกนะครับแล้วแล้ว แล้วแล้วผมผมเป็นบ้าผมขุดไปทางทะเลวะเนี่ย โอ้เจริญนะครับ ไอ้บ้าขุดไปทางทะเลมันจะได้ไหมเนี่ยโอ้โห โอ้ไม่เป็นไรนะครับเอาเอาไปว่าผมไปหา อ่าหาอะไรอะหาหาหาเหมืองดีกว่าหาเหมืองลงดีกว่าเออแถวนี้มันค่อนข้างจะจะจะดูดีนะครับผม โอเคครับผมก็เห็นนะว่ามันจะมี อ่าเป็นฐานนะครับผมโอเคก็ก็ก็เห็นว่าเอ้ยอันนี้เป็นสายปืนวุ้ยอย่ายิงอย่ายิงแมวแมวอ้อ จะตายแล้วอ้ากระตุก อุ้ยชึบโอ้โหมันโหดเว้ย เอ้ยเราเข้าใกล้มันไม่ได้เลยว่ะโอ้ย อืม อืม เออ เออเออกินกินเออเออดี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  เออดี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 อืมกูไปก็ได้ครับอืมดีดีครับดี <laughs> ทำดีครับทำดีโอเคชึบโหเนี่ยบังอาจมาก อ่ะ เออก็เห็นครับว่าดาบมันมันจะไม่มีอ่าสถานะสเต็งมันเดิมแล้วนะครับก็คือดาบมันกากลงเองครับผมโอเค ก็คือดาบมันมันกากลงนั่นแหละครับ นะ โอเคครับถ้าหยาบหยาบไปก็ขออภัยนะผมอ่าโอเค อู้หูสายปืนมาเลยไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้หนีหนีหนี <laughs> นะครับผมอ่าโอเคนี่แหละครับ มาเหมือนเดิมนะครับ เออครับอืมนี่ก็เหมืองครับอุ้ย ลืมดูเลือดเลยอะ โหเลือดเหลือหนึ่งขีดนะครับโอเคครับผมก็วิ่งกันไปต่อนะครับ อ่าฮะ ฐานนี้ผมมาแล้วนี่หว่าโอ้โหกลับกลับกลับ นะครับ อืมเย่เย่เย่นะครับผมอ่ะ ไอ้ตัวนี้มาอย่างเนี่ยมาแล้วมั้งครับ ถ้าจะไม่ผิดนะผม โอเคหาเหมืองคือผมเจอเหมืองเยอะมากเลยนะแต่มันอยู่ตรงไหนจำไม่ได้กันนะครับระหว่างทางที่ผมเดินมาตรงทะเลเนี่ยผมค่อนข้างเจอเหมืองเยอะนะครับ โอเคคุ้นๆในแถวเนี้ย <laughs> เฮ้ยไผ่เอาไปปลูกเอ้ย เอาไปปลูกที่บ้านดีกว่าครับผมอ่าโอเคเฮ้ยเดี๋ยวจะได้ทำนี้ด้วย อ่า ชิบชิบอันไหนล่ะเนี่ยเป็นเป็นธนูคุจานะผมอ่าก็ควรจะสังเกตนะครับว่า มันไม่เหมือนเดิมนะครับพวกหินแคโรอะไรเงี้ยอ่าก็คือมันเป็น mod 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 ใหม่นั่นเองนะครับแต่มันเป็นเวอร์ชันเก่านะ <laughs> โอเคเราเอา โอเค นะผม อ่ะ ชิบชิบชิบธนูคุจาใช้ทำไงวะ อ่าโอ้ string string โอเคนะครับ string ผมมีปะวะไม่จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันตีตีค่อนข้างเบาครับเอ้ย ไอ้ดาบดาบพวกนี้มันตีตีเบามันจะตีเบากว่าเดิมครับหลังจาก mod ที่แล้วครับผม คือเวอร์ชันเวอร์ชันเวอร์ชันที่ผมเล่นไปครั้งที่แล้วนี่คือมันจะตีแรงกว่านี้นะครับผม อ่าโอเค โอเคเอาเอาไปว่าเรา เราเจอเหมืองกันแล้วนะผมอ่าเอามันใช่เหมืองโอ้เหมืองมันตันอีกแล้วครับ มันจะตันอะไรบ่อยครับเหมืองเนี่ยเจอทีไรก็ตันตลอดนะครับผม โอ้โห เออก็ก็ก็เป็นกรรมมันเลยทีเดียวนะผมอ่าอ่ะฮะ ชึบชึบชึบ โอเคครับผมก็ นะครับ อ่าขุดขุดฐานกันไปก่อนนะครับผมอ่าโอเคแมวแล้วกัน เออหาเมืองครับเนี่ยมันพาทางเมืองนี่เองเฮ้ยพาทางเมืองดีๆนี่เองครับผมโอเค เฮ้ยเมืองเราอยู่ไหนกันหนอโอ้โหแกะ เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นเขตที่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 อุดมสมบูรณ์นะครับผมโอเคครับ กินกินกินจับหน้าแกะครับผมงองอน้ำวัวครับผมโอเค เอผมผมโอ้ยอีกและสายปืนเนี่ยเกลียดมากเลยครับสายปืน ชิปแต่ดรอปปืนด้วยครับแต่ผมไม่มีกระสุนนะกระสุนครับไงครับ ผมดูก่อนนะครับว่ากระสุนเนี่ยนี่ใช่ไหมกระสุนโอเคอ๋อใช้เหล็กสามอันแล้วกันพอเดอร์ ก็ก็ตามนั้นเลยครับโอเคผมผมฆ่าวัวแป๊บครับ ฮ่าฮ่าวัววัว นี่ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าวัวทำเสียงแบบ แบบงิงงิงนะครับผมอ่าโอเค อ่ะแล้วเหมืองโอเคเหมืองอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าผมเหมืองยังมันจะตันอีกไหมเนี่ย เฮ้ยนี่มันเลวินครับไม่ใช่เหมืองครับอ๋อผมกินนี่ก่อน ยำยำยำเอ้ยลืมเอา ลืมเอาเนื้อมาว่ะเนื้อเผาไปที่บ้านยังไม่เสร็จเลยนะครับ เอ้ยเกือบตก อ่าโอเคครับผมผมเคลียร์แป๊บนึงครับอ่าน้ำมา เอ้ยตรงนู้นมีเหล็กครับตรงนู้นมีเหล็กครับ โอเคเราไปขุดไอ้ต้นนู้นกันตัวกันเอ้ยกันต่อดีกว่านะครับผมผมปรับไปนิดนึงครับผมกราฟิกเนี่ย อ่าเป็ด off ไป โอเคลื่อนขึ้นเยอะนะครับอ่ะ ตึบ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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับขุดบล็อกนี้ไปด้วยนะครับผม ตึบตึบตึบนะครับอ่ะ ขุดไปขุดไปเรื่อยๆเลยนะครับผมเหล็กสำคัญมากหรือเปล่าวันนี้สำคัญไหมวะวันนี้ อ่าเราดูก่อนเหล็กมันคาบไปได้มั่ง อืมนี่กันไงกรรไกรโอเคใช้กระดูกกับเหล็กโอเค ได้มาสิบสองแล้วดาบสโมเกอร์ที่เราเคยคราฟเอาสิบสองเหมือนกันนะครับผมอ่า เนี่ยสำคัญจริงคือนี่ครับ key ครับผมเป็นของ ของสำคัญมากครับในการโอ้ <laughs> ในการเปิดกล่องอ้า เปิดกล่อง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 อะไรวะลืม ไม่ลืมกันนะลืมลืมโอเคครับผม เพื่อ เอ้าเห็นมันบั๊กโอเคนะครับเอาไม้มาเอาไม้มาก็ถือว่าดีครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมครับ อ่าเตาเผากันก่อนนะครับเตาเผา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 เย่เตาเผา นะครับอ่ะฮะ ชึบชึบชึบแล้วก็เฮ้ยเฮ้ย creeper <laughs> มาจากไหนครับ มายังไงโอ้โหระเบิดอัดตูดเลยครับเอาเผาผิดโอ้โหตกใจครับเสียง เสียงมานี่คือทำใจเรียบร้อยครับผมมันต้องระเบิดอัดตูดแน่นอนครับผม มันมายังไงอะนะครับผมโอเค ไม่เป็นไรครับโอเคผมขุดเหล็กกันต่อนะครับเหล็กด้านนู้นด้านบนนะ เอาเอาไปว่า creeper มันช่วยระเบิดทาง ละกันนะครับ โอเคครับผมอ่ะขุดเหล็กกันไปก่อนนะครับผมชึบชึบชึบเหล็ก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 นั้นมีมากมาย แต่เรายังไม่ได้ทองเลย นะนะโอเคมันถ่านโอเคไปขุดถ่านก่อนนะครับเอ้ยนี่มันถ่าน ขุดถ่านนี้ก่อนดีกว่าครับผมโครนะโครหรือถ่านหรือบัวทุยไม่ใช่ นะครับ บอทนี้มันแหลกจริงนะเนี่ยขนาดเล่นแบบเล่นคนเดียวมันยังแหลกขนาดนี้ครับผมจริงๆนะเออเดี๋ยวดูแบบ แบบขุดแล้วบล็อกมันมันไม่ค่อยออกมาเออ <coughs> หมดนี้มันแหลกมากนะขนาดผมเล่นคนเดียวนะครับ แค่ดูสภาพดิครับถ้าผมแบบเล่นเล่นหลายๆคนนะมันจะแหลกขนาดไหนครับผม โอ้โห เฮ้ยมีเหล็กด้วยตรงนี้สุดยอดนะครับโอเค mod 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 นี้แหลกจริงนะเนี่ย เออโอเคนะครับแหลกแต่ไม่กระตุกนะครับ ถ้าเป็นเป็นพิกเซลมอนนี่กระตุกมากๆเลยครับผม โอเค นะครับอืมโอ้ มาทำไมหลายๆครั้งเนี่ย creeper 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 อย่าระเบิดนะเออฟังคำขอโอเคได้ gunpowder มาแล้วครับ อ่า gunpowder ทำอะไรได้นะทำเป็นเป็นกระลูกกระสุนใช่ไหมโอเค นะครับอึ๊บเอาเนื้อมา เย่ อ่าเอากล่องค้าไปก่อนดีไหมไม่รู้เหมือนกัน ชิบชิบทำไมหินมันไม่มันไม่ โอ้ยช่างมันเถอะครับนะโอเค เอาแหลกอีกแล้วนะครับผมผมรีตัวเกมดีไหมเนี่ยอืมแหลกมันมันแหลกพอสมควรเลยนะครับผมอ่ะโอเคครับผม อ่าพอละเนื้อ อ่าเอานี้มาขุดดิ ชิบชิบ คุณจะแหลกสิครับโอเคครับขุดกล่องคาไปด้วยนะครับผมเออผมมีขวานอยู่นี่หรือเปล่าโอเคมีมีขวานอยู่นะ โอเคก็ใช้ขวานขุดไปเลยนะครับ เออ เฮ้ยตัวเกมแหลกมากเลยอ่ะอืม ขนาดขนาดพวกนี้กันได้แป๊บหนึ่งเนี่ยเออนะครับผมโอ้ผมไปสำรวจเหมืองด้านนี้ดีกว่าเอ้ยก่อนดีกว่านะโอเคมีทองให้เราไหมผมผมจะพยายามลงด้านล่างครับผมแต่ตอนนี้ผมผมก็ขึ้นด้านบนนะ <coughs> นะครับ ก็ก็ตามนี้แหละครับผมที่ผมจะเอ้ยที่ผมอยากลงด้านล่างก็คือทองมันอยู่ด้านล่างเองครับผมอ่า จึบจึบชึบไม่คือผมไม่ให้ทองไม่เลิกอะบอกเลยครับ เอ้ยตัวเกมแหลกเหลือเกิน แหลกเหลือเกินแหลกเหลือเกินนะครับอ่ะกระตุกด้วยเว้ย โอเคครับ เอาละผมผมมีตัวเกมดีกว่าครับนอกจากมันแหลกมากครับผม โอเคเรามาต่อเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับผม